สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำเหมือนเคยนะครับ สูตรหวยสามกษัตริย์ วันนี้ประจำวันที่ 24 สิงหาคม ก่อนที่ไปเริ่มดาวโจนส์และสามรัฐมาสรุปผลหวยหุ้นรอบโลกที่ผมให้ไปเมื่อวานนี้ก่อนครับ จีนเช้าผลออก 539 39 เข้ารูด 3 บนล่าง ไต้หวัน 713 29 เข้า 1 เกาหลี 748 90 เข้า 9 เข้า 0 จีนบ่าย 669 69 เข้า 6 บนล่าง ห้างบ่าย 158 74 เข้า 4 สุดท้ายสิงคโปร์ 861 07 เข้า 1 เข้า 0 บนล่างนะครับ แล้วมาต่อที่รัสเซีย แนวทางวันนี้เด่นตัวแรก 3 ตัวเจาะ 30 31 32 37 38 39 สถิติย้อนหลัง 5 วันนะครับ เข้า 3 หลุด 2 ดอกจันคือวันล่าสุด ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มีแนวทางเด็ดๆให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ เด่นตัวที่ 2 2 ครับ ตัวเจาะ 20 21 27 28 29 และมี 23 อีกตัวนะครับ สูตรสำรองในกรณีที่ ใครมองว่าสูตรแรกอาจจะไม่เข้า อันนี้เป็นแค่ทางเลือกนะครับ เอาไว้พิจารณา 4 และ 5 ครับ สถิติย้อนหลัง 5 วัน เข้า 2 หลุด 3 นี่คือวันล่าสุด ต่อมาอังกฤษครับ เด่นตัวแรก 5 ตัวเจาะ 50 51 52 53 54 แล้วก็ 59 สถิติย้อนหลัง 5 วัน เข้า 3 หลุด 2 ดอกจันคือวันล่าสุด เด่นตัวที่ 2 ครับ 4 ตัวเจาะ 40 41 42 43 45 49 สูตรสำรองนะครับ ถ้าชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่านครับ ให้ 3 ให้ 4 สถิติย้อนหลัง 5 วัน เพิ่งมาผิดเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่ต่อเนื่องมา 7 วัน ถูกต่อเนื่องมา 7 วัน มาตอนที่เยอรมันครับ เด่นตัวแรกวันนี้ 1 ตัวเจาะนะครับ 10 15 16 17 18 19 สถิติย้อนหลัง 5 วัน เข้า2หลุด3ตัวที่2นะครับ 0 ตัวเจาะ 01 05 06 07 08 09 สูตรสำรองนะครับ เดินค่อนข้างดีเลยทีเดียวที่ผ่านมา ให้ 0 1ขอโทษทีครับ ดูผิด ให้ 2 3 สถิติย้อนหลังนะครับ เข้า 4 หลุด 1 ครับ สุดท้ายดาวโจนส์ผลเมื่อวันศุกร์นะครับ 0 3 3 6 0 เข้า 6 ล่างครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ เด่นตัวแรก 3 ตัวเจาะ 30 31 32 37 38 39 สถิติย้อนหลัง 5 วันนะครับ เข้า 3 หลุด 2 อีกตัว 2 ตัวเจาะ 20 21 23 27 28 29 สูตรสำรองครับ 0 1 ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็เล่น สถิติย้อนหลัง 5 วัน เพิ่งเข้ามาแค่เมื่อวานเองนะครับ เมื่อวานก่อน แล้วก็เมื่อวานนี้หลุด แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์กลับมาเข้าได้นะครับ เพราะว่าเคยมีสถิติเข้าต่อเนื่องกันอยู่นะครับสำหรับสูตรสำรอง โอเค ยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ และฝากกดติดตามช่องสูตรหวยสามกษัตริย์ ขอบคุณมากครับ